ต้นกำเนิดของมันที่ไหน
น้ำฮู หม่นนะคะ <laughs> น้ำฮู หม่น ไม่ได้เป็นหนองแบบที่เยบยาอ่างที่ทางปินตยะ ทางโน้นเนาะ คือมันเป็นแบบน้ำไหลมาเลยอะ น้ำส้อม น้ำส้อม ส้อมก็คือสีฟ้าเนาะ น้ำฮู หม่น မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဢၢပ်ႇၼမ်ႉၼေႃႈ။ ၵႂႃႇသူၼ်မႃး။ ၵႂႃႇၵၢၼ်မႃးၶႃႈ။ ဢေႃႈ ယူႇၸဵင်းတုင်ၶႃႈ။ ဢဝ်ဢၢပ်ႇၶႃႈ။ ႁဝ်းဢမ်ႇပႃးသၶူဝ်းမႃးၼႄႇ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ သူၵႂႃႇၵၢၼ်မႃးၼႆႉ။ ႁႃႉ ဢေႃႈ သၵ်းၶူဝ်းၼေႃႈ သၵ်းၶူဝ်းၼေႃႈ။ ပႆယၢမ်းမႃးမိူဝ်ႈ 4-5 ပီယဝ်ႉ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈ။ မႄႈထဝ်ႈယူႇတီႈလႂ်။
မႄႈထဝ်ႈယူႇတီႈၼမ်ႉသွမ်ႈ။
ၼမ်ႉႁူးမူၼ်ႈ။
ၼမ်ႉႁူးမူၼ်ႈ။
တီႈမိူင်းၼွင်။
မိူင်းၼွင် ၼမ်ႉႁူးမူၼ်ႈ မိူင်းၼွင်။
ၸင်ႇၶႂ်ႈဢၢပ်ႇၼမ်ႉ ပိူၼ်ႈဢၢပ်ႇၼမ်ႉ တင်းၼႃႇၼမ်ၼမ်။
ဢၢပ်ႇၵိၼ် မၼ်းလၢႆ မၼ်းၸၢင်ႈဢၢပ်ႇ။
ဢူဝ်ႇၶေႇ။
เหยียบดีๆ มันควันเลย มันควัน
พี่เนน สุขาอีกนึงว่ะ ဢၢႆႈၸၢႆးဢၢပ်ႇၼမ်ႉဢဝ် ဢၢႆႈၸၢႆး။ ဢၢႆႈၸၢႆးပႆဢၢပ်ႇတိူဝ်ႉဢႃႈ။ ဢၢႆႈၸၢႆးပႆဢၢပ်ႇၼမ်ႉတိူဝ်ႉ။ ဢဝ် သူပဵၼ်တႆးယၢင်းဢႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ပီႈသူပဵၼ်တႆးယၢင်းဢႃႈၼႆႉ။
ပဵၼ်ယၢင်းလမ်ဢေႃႈ။
သူပဵၼ်ယၢင်းလမ်ဢေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈပဵၼ်တႆးၼိူဝ်ၼႃႇ။ <laughs> မိူဝ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ၶႃႈ။
น้ำฮู หม่น หรือว่าน้ำส้อมที่เราเรียกกันเนี่ย ก็จะอยู่ทางไปน้ำตกไหป๋านะคะ เลยเมืองหนองไปก่อนจะไปถึงวันไฮเนี่ย เลี้ยวซ้ายเขาก็จะมีเป็นป้ายเล็กๆ บอกนะคะ ซึ่งสมัยเมื่อ 5 ปีที่แล้วที่นิไปเนี่ย นักท่องเที่ยวยังไม่มาเยอะขนาดนี้นะคะ ปัจจุบันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าไปต้องเตรียมเสื้อผ้าไปอาบน้ำกับพี่น้องชาวยางดำอีกรอบหนึ่งละนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ